เวฬุวนัง
เวรุวนัง
กลันทกานิวาปัง
อานันทกาวิลาปัง
ทินนางรัญญา
เอนังอัญญา
ปิมปสาเรนะ
อัมทสาเลนะ
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
ปัทมสังขารามภูตัง
ปัทมสังขาราภูตุตัง
ยะถากโตมหิ
ยะถาคตุมิ
อิทะโข
อิทะโข
ปนะภควตา
ปนาภควตา
เปตา
เปตา
นะมะนุกัมปายะ
มนุกัมปายะ
ติโรกุฏฐสุตัง
อิโรกุตตะพุทธัง
ปฏิตัง
อติตัง
อัคคสาวกายุคัง
อัทสาวกายุคัง
ลัทธัง
อาทัง
มาคาปุณมิยัญจา
มาคาปุณิมิยัญจา
อาทะเตระสานัง
อัทเถระสานัง
ขีนาสวะ
เอนาสวะ
สหสานัง
สหสานัง
มหาสันนิปาเตนะ
มหาสังนิพาปินะ
โอวาทปาติโมกขา
โอวาทปาติโมกขา
วิธิขัง
ปาติขัง
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อิเมหิ
อิเมหิ
สกาเรหิ
สการเรหิ
อภิปูชยาม
ปิฏิปูชยามิ
สวากขาตัญจา
สวาคาตัญจา
นะมามิไมหัง
นามามิไมหัง
ทีฆรตัง
เอกรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ได้มาถึงแล้ว
ได้มาถึงแล้ว
เวฬุวนาราม
เวฬุวนาราม
สวนไม้ไผ่
สวนไม้ไผ่
ซึ่งพระเจ้าพิมพิสาร
ซึ่งพระเจ้าพิมพิสาร
จอมราชาของชาวมคธ
จอมราชาของชาวมคธ
ถวายให้เป็นปฐมสังฆาราม
ถวายให้เป็นปฐมมาคาราม
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ก็แลณที่นี
ก็แลณที่นี้
้ พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์
ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์
ในวันมาฆบูชา
ในวันมาฆบูชา
จาตุรงคสันนิบาต
จาตุรงคสันนิบาต
ท่ามกลางหมู่แห่งพระอัครสาวก
ท่ามกลางหมู่แห่งอัครสาวก
1,250 องค์
1,250 องค์
ทรงประกาศหลักธรรม
ทรงประกาศหลักธรรม
แก่พุทธบริษัท
แก่พระพุทธบริษัท
ให้ได้ดวงตาเห็นธรรม
ให้ได้ดวงตาเห็นธรรม
โดยทั่ว
โดยทั่ว
และให้การบวช
และให้การบวช
ด้วยวิธีเอหิภิกขุปสัมปทา
และให้ที่ภิกขุอุปสัมปทา
แก่พระอัครสาวก
แก่พระอัครสาวก
พร้อมด้วยแผ่ส่วนบุญ
พร้อมด้วยแผ่สมบูรณ์
แก่เปตชน
แก่เปตชน
ในการครั้งนั้น
ในการครั้งนั้น
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอบูชาโดยยิ่ง
ขอบูชาโดยยิ่ง
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี
เครื่องสักการะเหล่านี้
และขอน้อมระลึกถึง
และขอน้อมระลึกถึง
พระธรรมที่ทรงแสดงไว้ดีแล
พ้ระธรรมที่ทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ว ขอการบูชาสักการะในครั้งนี
ขอ้การบูชาสักการะในครั้งนี้
จงเป็นไปเพื่อประโย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
ชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ในมนุษยสมบัติ
ในมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
และนิพพานสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
เราปฏิบัติธรรมกันสักครู่นะครับ